ในเรื่องราวของการรับมือนี้นะคะเราจะร่วมพูดคุยกับนางสาวฉัตรพรแก้วยนต์ค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีเกี่ยวกับสถานการณ์การรับมือของพายุคาจิกิท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านหัวหน้าคะพายุ คาจิกินี่จะมีผลยังไงบ้างกับพื้นที่จันทบุรีคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับพายุคาจิกินะคะ คือ ในส่วนนี้เนี่ยของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งเป็นจังหวัดทางภาคตะวันออกเนี่ย ก็จะได้รับ ก็ไม่ได้โดยตรงนะคะ ก็จะเป็นโดยอ้อม เพราะว่าจังหวัดที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างที่ท่านผู้ดำเนินการดำเนินรายการก็ได้บอกไปแล้วว่าจะเป็นทางภาคเหนือช่วงของ หนักๆเลยก็จะเป็นน่านแพร่พะเยาอุตรดิตถ์แล้วก็ทางภาคอีสานนะคะภาคอีสานตอนบนนะคะ ก็จะเป็นบึงกาฬนครพนมสกลนครทางโซนที่ใกล้น้ำโขงด้วยนะโซนนั้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนของ จันทบุรีนะคะ ก็จะได้รับ ผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและก็อ่าวไทย
ค่ะ
คือเราเป็นจังหวัดที่อยู่ทางชายฝั่งทะเลเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจากพวกคลื่นลมแรงนะคะ แล้วก็คลื่นพายุซัดฝั่งต่างๆเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลในส่วนนี้ก็ จากที่ตรวจสอบกับทาง ข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาของหรือสถานีอุตุของที่จันทบุรีเราเนี่ยก็ เราจะได้ก็น่าจะต้องพุ่งเป้าไปที่ การที่จะระวังเรื่องของลมแรงนะคะ ก็มันจะคล้ายๆกับตอนที่เราเกิดพายุวิภาที่เราได้รับผลกระทบจากคลื่นลมแรง กระแสลมแรงในช่วงนั้น ปริมาณฝนตกในช่วงนั้นก็จะมีน้อยเช่นเดียวกับช่วงนี้เช่นกันนะคะ ที่จะของคาจิกิเราจะมีฝนปานกลางนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยจากที่ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะฝนก็จะเป็นตกผ่านนะคะ
ค่ะ
ก็จะเน้นไปทางเรื่องของลมคลื่นลมนะคะ โดยที่อุตุก็จะเน้นเรื่องของเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งเพราะว่าคลื่นลมจะสูงถึง 2-3 เมตรนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่อง
ค่ะ
ปริมาณฝนก็ประมาทไม่ได้นะคะ ที่อาจจะเกิดผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่เสี่ยงขึ้นได้ เพราะว่าจากข้อมูลของสทนช.สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็บอกว่า จันทร์เนี่ยก็เสี่ยงในเรื่อง ฝนตกสะสมนะคะเนี่ยช่วง 25-27 เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะ เราของเราเนี่ยในอำเภออย่างอำเภอเมืองอำเภอขลุงนะคะอำเภอมะขามเนี่ยก็จะเป็นอำเภอที่จะได้รับผลกระทบจากเรื่องของ น้ำอุทกภัย เพราะเรามีฝนตกสะสมมาแล้วนะคะ อย่างเมื่อเช้าเนี้ยที่
ค่ะ
อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วเนี่ยก็มีรายงานเรื่องของน้ำป่า
ค่ะ
ก็เป็นคือจะปริมาณฝนที่ตกที่อุทยานหรือว่าโซนทางขลุงเนี่ยประมาณแบบ ไม่เกิน 50 มิลลิเมตร แต่ว่า ด้วยความที่ว่าดินบนภูเขาเนี่ยก็ชุ่มน้ำแล้วนะคะ จากปริมาณฝนตกสะสมมา ก็เกิดน้ำป่าหลากลงมา ก็แต่ว่า มีใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง ปริมาณน้ำป่าก็ค่อยๆลดลง แล้วก็ ตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบจากทางที่น้ำจะหลากเข้ามาท่วมขังบริเวณถนนสุขุมวิทนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยัง เฝ้าระวังสถานการณ์กันอยู่ค่ะ
ค่ะอย่างเมื่อวานนี้ช่วงราวๆสักประมาณ4โมงกว่าๆค่ะท่านหัวหน้าคะมี cell broadcast ข้อความแจ้งเตือนกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จันทบุรีมีพื้นที่ไหนที่เสี่ยงไหมคะเสี่ยงสูงที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอะค่ะ
ค่ะ ค่ะของที่จันทร์นะคะ เมื่อวานเนี้ยระบบของการแจ้งเตือน cell broadcast เนี่ย แจ้งเตือนไป ทุกจังหวัด ขอโทษค่ะจังหวัดที่มีความเสี่ยง10กว่าจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งรวมถึงจันทบุรีด้วยเนื่องจากว่า คาดการณ์ของผลกระทบที่เราอาจจะได้รับจากเนี่ยค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ต่างๆเนี่ย ก็ได้รับการแจ้งเตือนมาประกอบกับฝนตกสะสมที่ผ่านมาถึงในแต่ละวันเราจะตกแบบไม่ได้หนักเป็น100มิลลิเมตรขึ้นไปนะคะแต่ก็ตกแบบ50 30-50มิลลิเมตรเรื่อยมาเนี่ยก็ทำให้ ก็จะต้องมีการแจ้งเตือนไว้ก่อนนะคะ สำหรับ ข้อมูลจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่ว่า คาดการณ์นะคะ3วัน ต่อไปข้างหน้าเนี่ยก็คือ 25-27 เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ฝนที่อาจจะเกิน อยู่ในช่วงราวๆ200มิลลิเมตรได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ อำเภอมะขาม
ค่ะ
นะคะอำเภอแหลมสิงห์ท่าใหม่นะคะก็จะแล้วก็อำเภอเมืองอำเภอขลุงนะคะก็ทวนอีกทีคืออำเภอเมืองขลุงมะขามแหลมสิงห์ท่าใหม่นะคะส่วน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็น5อำเภอที่ประสบ เหตุน้ำท่วมขังเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วก็คือเสาร์ที่แล้วนี้นะคะก็จะเป็น5อำเภอเลยเพราะว่าก็ได้รับผลกระทบจากช่วงนั้นมันก็ฝนตกสะสมในพื้นที่ปริมาณน้ำในพื้นที่ ก็มี อาจจะมีปริมาณสูงกว่าปกตินะคะก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษใน5อำเภอนี้ค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่าอย่างพื้นที่อำเภอเมืองช่วงที่ผ่านมาก็มีแผนรับมือรวมไปถึงการจัดการในเรื่องของคลองภักดีรำไพเพื่อช่วยระบายน้ำก่อนหน้านี้แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะคือในส่วนของคลองภักดีลำไพนะคะแล้วก็ ในคลองสายย่อยที่เป็น ที่บอกว่าเป็นคลองน้ำใสที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงทุ่งอ่างเก็บน้ำทุ่งนายเชยเนี่ยในส่วนนี้ก็จะมีการประสานการพร่องน้ำนะคะการระบายน้ำ เพื่อให้มัน น้ำเนี่ยไหลลงได้อย่างรวดเร็วนะคะไม่ท่วมขังรวมถึงมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะจากทั้งของศูนย์ปภเขต17ของทางอบจ.
ค่ะ ค่ะ
จันทบุรีนะคะรวมถึงของเทศบาลต่างๆเองแล้วก็ในตรอกซอกซอยต่างๆเนี่ยอย่างเช่นซอยพระยาตังหรือว่า ทางฝั่งของทางโซนของพระพานารายณ์เนี่ย
ค่ะ
ก็มีการ ลอกท่อมีการทำ ท่ออะไรนะ เส้นทางสองข้างทางอะค่ะก็มีการเอา
ขุดลอกใช่ไหมคะ
สิ่งกีดขวางต่างๆขยะต่างๆเนี่ยเอาออกไปหมดเพื่อให้ทางน้ำมันไหลได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็มีติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งการระบายน้ำนะคะรวมถึงการพร่องน้ำหรือเปิดประตูระบายน้ำที่คลองภักดีลำไพ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แล้วก็อ่างเก็บน้ำที่นาเชยต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับทำกันอย่างเป็นระบบคือท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเขา
ค่ะ
ประสานงานกัน เพื่อที่ว่า ระบายน้ำจากที่หนึ่งจะไม่ต้องได้รับส่งผลกระทบไปให้เกิดความเสียหายกับอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็อันนี้ก็จะคุยกันทั้งระบบรวมถึงวิธีการวางเครื่องสูบน้ำเองด้วยนะคะอย่างเทศบาลเมืองพลับพลาหรือว่าท่าช้างก็มีทั้งอบตทั้งเทศบาลเนี่ยก็อันนี้คุยกัน วางแผนการวางจุดเครื่องสูบน้ำการพร่องน้ำร่วมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันเกิดผลกระทบในพื้นที่ของท้องถิ่นที่ใกล้เคียงกันนะคะ
ค่ะค่ะคาดว่าช่วงนี้ที่จะมีการรองรับในส่วนของพายุหรือว่าปริมาณฝนก็คาดว่าจันทบุรีรับมือได้อย่างแน่นอนนะคะ
ก็ในส่วนนี้ก็ต้องฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าก็ สถานการณ์ที่เราแจ้งเตือนไปนะคะก็ อย่างยกตัวอย่างอย่างผ่านระบบ cell broadcast ที่บางทีก็ยิงตรงเข้าอำเภอพื้นที่เสี่ยงเลยเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะมันจะเป็นพื้นที่ที่เฝ้าติดตามจากปริมาณฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะปริมาณฝนเป็น100กว่ามิลลิเมตรเนี่ยเราก็จะเริ่มติดตามกันแล้วนะคะก็ขอได้ว่าอย่าตื่นตระหนกตกใจจากสัญญาณเตือนจากระบบ cell broadcast ก็ตามหรือว่า
ค่ะ
จาก SMS ไอ้ข้อความที่ส่งไปเข้ามือถือนะคะแต่เป็นการแจ้งเตือนในเชิงของข้อมูลหากจะต้องมีการอพยพก็จะมีการแจ้งเตือน ในสถานการณ์ถัดไปนะคะแต่เพื่อไม่ประมาทก็
ค่ะ
ต้องเตรียมพร้อมระวังล่วงหน้าอย่างเช่นยกของหรือว่า รถลารถยนต์ของทรัพย์สินมีค่าของท่านเนี่ยก็อาจจะต้องโยกย้ายออกมาในจุดที่ปลอดภัยนะคะรวมถึง
ค่ะ
กลุ่มเปราะบางคนแก่ หรือว่าคนป่วยนะคะก็ทางท้องถิ่นก็จะได้เข้าไปช่วยแบบเคลื่อนย้ายได้ทันก็อาจจะต้องเตรียมการไว้ล่วงหน้ากันนิดนึงค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ข้อมูลครบถ้วนนะคะขอบพระคุณท่านฉัตราพรแก้วยนต์นะคะท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ